เรื่องนี้ผู้เล่าแต่งขึ้นมา โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อประกรณ์ หรือเรียกสั้นๆว่ากรก็ได้ครับ ผมมีประสบการณ์หนึ่ง ที่ฝังใจผมมาจนถึงทุกวันนี้ มาเล่าให้ฟังครับ หลังจากเรียนจบ ผมก็ได้เข้าทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง บริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นค่อนข้างไกลจากบ้านผมพอสมควร ผมจึงคิดจะหาห้องเช่าใกล้ที่ทำงาน เพื่อจะได้ไม่ลำบากในการเดินทาง ผมจึงไปปรึกษาแม่ ว่าจะไปหาห้องเช่าแถวที่ทำงาน วันหยุดค่อยกลับมาหาแม่ แม่บอกว่าแถวที่ทำงานผมมีบ้านเช่าอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นของเพื่อนแม่เอง ไปอยู่ที่นั่นก็ได้ ผมก็โอเค หลังจากที่แม่จัดการเรื่องบ้านเช่าให้ผมเรียบร้อยแล้ว ผมก็เดินทางไปบ้านหลังนั้นทันที พอไปถึง ผมดูดูแล้ว บรรยากาศก็โอเคนะครับ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะ ดูแล้วคงจะไม่เหงา บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว ปลูกติดกับบ้านอีกหลายหลัง หลังจากที่เก็บของเรียบร้อย มันก็เป็นเวลาเย็นแล้ว ผมจึงออกไปหาข้าวทานแถวบ้าน ตอนที่ผมกำลังจะเปิดประตูรั้วออกไปนั้น ผมก็มองไปเห็นสาวข้างบ้าน เธอกำลังยืนรดน้ำต้นไม้ หญิงสาว เธอ ผิวขาว หุ่นดี เธอใส่เสื้อสายเดี่ยว กางเกงขาสั้น แต่ดูท่าทางแล้ว เธอน่าจะอายุมากกว่าผมเล็กน้อย เธอยิ้มให้ผม ผมก็ยิ้มตอบกลับไป พอกลับมาถึงบ้าน ผมก็อาบน้ำแต่งตัว นอนพักผ่อน เพื่อที่จะมีแรงสู้งานพรุ่งนี้ต่อไป ทุกๆวันที่ผมเลิกงานมา ผมก็จะเห็นเธอยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านทุกวัน แรกๆ เราก็แค่ยิ้มให้กัน จนมาวันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังจะเปิดประตูรั้วเข้าบ้านนั้น สวัสดีค่ะ พี่ชื่อทิพย์ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อกรณ์ครับ ยินดีเช่นกันครับ เธอยิ้มให้ผม แล้วเธอก็เดินจากไป ผมแอบคิดในใจและมองใกล้ๆ เธอก็สวยมากเลยนะเนี่ย ผมแอบยิ้มในใจเล็กน้อย วันต่อมา ผมเลิกงานกลับมา ผมก็เจอเธอรดน้ำต้นไม้อีกเช่นเคย แต่วันนี้เธอเดินเข้ามาแล้วพูดว่า พี่เหงา พี่อยากมีเพื่อนคุย ขอเข้าไปคุยในบ้านด้วยได้ไหม ได้สิครับ เข้ามาคุยในบ้านได้เลยครับ เชิญครับ ผมเปิดประตูให้พี่ทิพย์เข้ามา เรานั่งคุยกันสักพัก พี่ทิพย์ก็เริ่มเอามือมาจับมือผม ใจผมเต้นเหมือนจะหลุดออกมา วันนี้ได้โซเดมาคอมแน่ๆ ผมคิดในใจ และแล้วมันก็เป็นไปตามที่คิดไว้ ผมกับพี่ทิพย์เราเริ่มบทสวาทด้วยกัน ลีลาของพี่ทิพย์มันเร่าร้อนมาก จนผมคิดว่าผมหลงรักพี่ทิพย์เข้าให้แล้ว หลังจากวันนั้นมา ทุกวันที่ผมเลิกงานกลับมา พี่ทิพย์ก็จะมายืนรอผมอยู่ที่หน้าบ้านทุกวัน เราก็มีอะไรกันทุกวัน เป็นอย่างนี้มาเป็นเดือน พักหลังๆมานี้ ผมสังเกตดูร่างกายของผม พละกำลังของผม ทำไมมันดูอ่อนแอลง ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรมากมาย แต่ช่างมันเถอะ แค่คิดถึงพี่ทิพย์ หัวใจของผมก็ชุ่มชื่นขึ้นมาแล้ว วันนี้ผมเลิกงานเร็ว ผมเลยแวะซื้อดอกไม้ไปฝากพี่ทิพย์ด้วย ผมเดินกลับบ้าน ด้วยช่อดอกไม้ เดินไป ยิ้มไป จนได้ยินเสียงหนึ่งทักขึ้นมา อ้าว กร ถือดอกไม้ช่อโตจะไปไหนเหรอลูก ผมหันไปมองตามเสียงพูด เสียงนั้นคือเสียงป้าพร เจ้าของบ้านที่ผมเช่าอยู่ และเป็นเพื่อนแม่ของผมนั่นเอง สวัสดีครับป้าพร ไม่มีอะไรครับป้า ผมจะเอาดอกไม้ไปฝากสาวข้างบ้านครับป้า ผมพูดอย่างเขินๆ สาวข้างบ้านไหนอะ มีด้วยเหรอ ป้าเห็นแต่ยายเมียนที่อยู่ข้างบ้านน่ะ พี่ทิพย์ไงครับป้า คนที่อยู่ข้างบ้านขวามือไงครับ ป้าพรตกใจ เฮ้ย อีกแล้วหรือวะเนี่ย รายที่แล้วก็โดนแบบนี้ บ้านขวามือน่ะไม่มีคนอยู่หรอกนะกร มันเป็นบ้านร้าง และทิพย์น่ะคือคนที่อยู่บ้านนั้นคนสุดท้าย แต่เธออกหัก เธอเลยจบชีวิตลงในบ้านหลังนั้น ที่เจอน่ะ คงไม่ใช่คนแล้วมั้งลูก ผมตกใจตาเหลือก ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ป้าพรเล่า งั้นผมก็ โซเดมาคอมกับผีนะสิ ผมขอตัวจากป้าพร แล้วรีบกลับบ้านไปเก็บเสื้อผ้า ไปขอนอนบ้านเพื่อนเลย วันนี้คงนอนที่บ้านนั้นไม่ได้แน่ๆ วันต่อมา ผมขอลางาน1 วัน เพื่อไปเก็บข้าวของ ย้ายออกจากบ้านหลังนั้น แล้วกลับไปอยู่บ้านตามเดิม จากวันนั้น ผมก็หมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้พี่ทิพย์อยู่บ่อยๆ เพื่อที่แกจะหลุดพ้นจากตรงนั้น จะได้ไม่วนเวียนรับกรรมในสิ่งที่แกทำไว้ คือทำร้ายตัวเอง เรื่องราวของผมก็มีเท่านี้ล่ะครับ เอาไว้โอกาสหน้า
ชาติและแก้วได้แต่งงานกัน จนแก้วนั้นได้คลอดลูกออกมาคนหนึ่งเป็นผู้หญิง พ่อกับแม่ของแก้ว ก็เลยได้ลงมาเยี่ยม แก้วแต่งงานแล้วแยกครอบครัวออกมา อยู่กับสามีของเธอ ที่คนละจังหวัด เพราะ พ่อกับแม่ ก็มีน้องสาวของแก้วอยู่ด้วยแล้ว วันนั้น ก็มีการ ผูกข้อไม้ข้อมือ ให้กับลูกของแก้วและก็ชาติ ตามประเพณีโบราณ ทุกคนต่างก็ดื่มเหล้า ต้มไก่เลี้ยงกัน ชาตินั้น หลังจากที่นั่งดื่มกับเพื่อนๆ และก็พ่อตา แม่ยายไม่ได้ดื่ม มัวแต่ดูแลหลาน ชาติก็เลยต้องเมา กับพ่อตา พ่อตานั้นเมามาก เพ้อนอนหลับอยู่ตรงนั้น เพราะไม่ได้ดื่มนาน ส่วนลูกเขย พอรู้ว่าเมา ก็เดินเข้าห้องไปนอนเพราะเพื่อนๆกลับบ้านไปหมดแล้ว แต่ชาติดันเข้าห้องผิด ไปเข้าห้องของแม่ยาย อ้าว ประตูไม่ได้ล็อกนี่หว่า อะไรกัน ลูกยังเล็กอยู่ ทำไมไม่ล็อกประตูวะ แก้ว ชาติบ่นพึมพำพ่อเปิดประตูเข้าไปแล้ว ชาติก็ล็อกกลอนอย่างดี แต่ไม่ได้มองหรอกว่า ใช่ห้องของตัวเองหรือเปล่า แม่ยายกำลังนอนหลับ ชาติเดินเข้าไป ก็ไปล้มตัวลงนอน อากาศเย็นๆ ดึงผ้ามาห่ม ห่มให้แม่ยายด้วย แต่แม่ยายไม่รู้สึกตัวหรอก ว่าลูกเขย หรือผัวตัวเองเข้ามานอน ได้แต่กลิ่นเหล้า ก็เลยต้องนอนหันหลังให้ นึกว่าผัวตัวเองนั้นคงจะเมามาก เลยไม่ได้สนใจ นอนหลับเฉยเพราะมันดึกแล้ว ประมาณ 2:00 ชาติรู้สึกตัว เมื่อเห็นแม่ยายนอนหันหลังอยู่ ก็นึกว่าเมียตัวเอง ลืมไปว่าเมียตัวเองนั้นเพิ่งจะคลอดลูก เห็นแต่ข้างหลัง แม่ยายก็คล้ายๆกับแก้ว ชาติเอามือโอบกอดแม่ยายเอาไว้ แล้วก็ขยำไปที่หน้าอกของแม่ยายอย่างมันเขี้ยว แม่ยายก็นึกว่าผัวตัวเอง ปล่อยให้ลูกเขยนั้น ทำอย่างเมามัน ตัวเองก็เขิมไปด้วย ชาติไม่ได้หยุดนิ่ง เพราะตั้งแต่เมียท้องโต จนคลอดแล้วนั้น ชาติก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเมียเลย วันนี้เกิดมีอาการ เมื่อเห็นแม่ยายนอนหันหลัง เป็นโอกาสดีๆ ชาติก็เลยตัดสินใจ จากนั้น ชาติก็แสดงความรัก การออกกำลังกาย กับแม่ยาย ส่วนแม่ยายนั้น ไม่ได้ลืมตามองลูกเขยหรอก นอน อย่างคนมีความสุข ปล่อยให้ลูกเขยนั้น ทำอะไรตามใจตัวเองทุกอย่าง จนในที่สุด แม่ยายกับลูกเขย ก็นอนหลับ คาอกกัน ตื่นขึ้นมาตอน 4:00 ชาติมองเห็นแม่ยาย ตกใจมาก ส่วนแม่ยายก็ลืมตาขึ้นมาเหมือนกัน อ้าวไอ้ชาติ เอ็งหรอกหรือนี่ แม่ก็นึกว่าพ่อของเอ็ง อ้าว นี่แม่เหรอครับ ผมก็นึกว่าแก้ว ตายจริง นี่ผมเมามากเลยเหรอเนี่ย แล้วพ่อเอ็งไปไหนล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ สงสัย พ่อจะเมาหลับอยู่ข้างนอกแหละ แล้วเมื่อคืน เอ็งทำอะไรแม่ ชาติยิ้ม แม่ครับผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว แม่อย่าบอกแก้วนะ ว่าผมทำอะไรแม่ แม่เองก็นึกขำและก็อดเขิน เออ ข้าไม่บอกก็ได้วะ แต่วันหลัง แก ก็เข้าห้องผิดมาอีกก็ได้นะ มันแปลกๆดี ลูกเขยก็เลยหัวเราะ แล้วก็บอกกับแม่ยายไปว่า จริงหรือครับแม่ ผมกับแก้วน่ะ ไม่ได้มีความสุขกันมาตั้งนานแล้ว แก้วก็ท้องโต แล้วก็ยังมาคลอด ทีนี้ผมก็เมา ผมต้องขอโทษแม่ด้วยนะ ที่ผมล่วงเกินแม่ไป ไม่เป็นไรหรอกลูก ช่างมันเถอะ เรื่องมันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไปซะ แล้วนี่พ่อเองไปไหน ลองออกไปดูสิ ครับแม่ จากนั้นชาติก็เดินออกมาข้างนอก เห็นพ่อหลับอยู่ตรงนั้น นอนเฝ้าขวดเหล้า ส่วนแก้วนั้นก็หลับอยู่ในห้อง เพราะความเพลีย จากนั้นชาติก็เดินเข้ามาในห้องแม่ยายอีก พ่อหลับครับแม่ แล้วเมียเองล่ะ แก้วก็หลับ ถ้างั้น เรามาต่อกันไหมแม่ นี่ แกจะบ้าเหรอ ฉันเป็นแม่ยายแกนะ ไม่เห็นแปลกเลยครับ แม่ยายกับลูกเขย มันก็มีออกถมเท แม่ไม่เคยดูหนังเหรอ ไอ้นั่นมันในหนัง นี่มันเรื่องจริงนะเว้ย เรื่องจริงสิครับ มันได้รสชาติดี พอแม่ยายได้ยินเช่นนั้น ก็อดเขินไม่ได้ หรือวะ ใช่แม่ เมื่อคืน แม่ก็ยังบ่นพึมพำพึมพำนะผมได้ยินอยู่นะ ว่าแม่พูดอะไร อย่าพูดขึ้นมาสิ แม่อายก็เป็นนะ ไม่ต้องอายหรอกครับแม่ มีเราแค่สองคน ไม่มีใครรู้หรอก มามามันเสียเวลา จากนั้นชาติก็ดึงผ้าห่มมาคลุมหัวแม่ยายกับตัวเองเอาไว้ แล้วชาติก็จัดการกับแม่ยาย ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก แม่ยายก็ร่วมมือซะอีก ในที่สุด ก็เสร็จไปอีกรอบ จากนั้นชาติก็เดินย่องออกมาข้างนอก ปล่อยให้แม่ยายนอนอยู่ตรงนั้น อย่างอ่อนเพลีย เพราะช่วยกันออกกำลังกายจนเสร็จ ลูกเขยย่องออกมาข้างนอก แล้วก็ย่องเข้าห้องของตัวเองไป ส่วนพ่อตาก็นอนหลับเฝ้าขวดเหล้า พอย่องเข้าไปในห้องแล้ว แก้วก็หลับอยู่ แก้วตื่นมาพอดี อ้าว พี่ชาติ นี่เพิ่งเข้ามาเหรอเนี่ย ชาติตกใจ พอตั้งสติได้ ก็เลยบอกกับแก้วไปว่า ใช่ พี่ก็หลับเป็นเพื่อนพ่อนั่นแหละ พ่อน่ะหลับอยู่ข้างนอก พี่ก็สงสาร ก็เลยนอนหลับอยู่กับพ่อตรงนั้นแหละ เหรอ ถ้างั้นนอนเถอะพี่ นี่ก็ตี 4แล้ว จ้าจ้าหลับเถอะ เดี๋ยวลูกตื่น พอชาติล้มตัวลงนอน เขาก็หลับไปเลย เพราะอ่อนเพลียมาก จากการที่ไปนอนในห้องแม่ยาย ส่วนแม่ยายนั้น ก็หลับลึกไปเลย จนถึงเช้า